เมื่อกี้โดนทูบเต่าสมชายจี้เร็วมีข่าวมาแล้ว
โดนจี้เหรอโดนจี้ประเด็นข่าวโดนโดนจี้
โดนจี้ หอมโดนจี้
ก็เราอยากเป็น stand-in มันต้องอย่างนี้ไง
ต้นหอมเปิดใจโดนจี้
พระป่าพระป่า
ค่ะ
โดนจี้หน้าตึกแกรมมี่เออประเด็นใหญ่
เอาประวัติขยับนิดนึงบาร์บีคอน
เฮ้ยแรงมากเลยอ่ะ
เมื่อวานเป็นหมีเนยวันนี้เป็นบาร์บีคอนงง
ชี้แจงได้ไหมคะเสียง
อ่ะ คุณต้นหอมกับธุรกิจที่เราเปิดตัวไปอยู่ดีๆก็มีเรื่องที่แบบ
ค่ะ
ช็อก
จริงๆเกิดที่สาขาเชียงใหม่ไฮซิตเชียงใหม่ ก็เป็นร้านที่โด่งดังมากในเชียงใหม่เนาะแล้วก็สังเกตว่ายอดมันติดตัวแดงคือเขาจะมีการส่งยอดแบบ ทุกวันหมายถึงวันอะไรเงี้ยเราจะมียอดที่เราตั้งเป้าไว้ไฮซิตไม่เคยมียอดตัวแดงหรือต่ำกว่าเป้าที่เราเราเราต้องการมันหลายวันหลายวันมาแล้ว แล้วก็ เอ่อถึงวันที่พนักงานเขาทำความสะอาดค่ะหอมก็ไม่รู้ว่าอันเนี้ยสิ่งเนี้ยมาติดตั้งตั้งแต่วันไหนช่างมาติดตั้งแต่วันไหนแต่เป็นวันที่เขาทำความสะอาดแล้วก็ยกโซฟาแล้วเขาก็เจอเขาก็จะแคปรูปมาแล้วก็บอกในไลน์กลุ่มว่าอันเนี้ยมันคืออะไรแบบเด็กไปเจอมาแต่หอมคิดว่าทางภาคเหนือเขาก็มองเป็นอย่างเดียวแหละว่าเป็นเรื่องของการทำของคุณไสยอะไรประมาณเนี้ยแต่ถ้าฝั่งกรุงเทพก็จะ เวลาที่เราแชร์รูปเนี้ยฝั่งกรุงเทพก็จะบอกว่า hairpiece แขกทำตกหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ยคือมีความลบหลู่ในระดับหนึ่งซึ่งก็เป็นแบบเรื่องของภูมิศาสตร์ภูมิภาคกันไปในเรื่องความเชื่อ
ตรงนี้เราเชื่อไหมคะ
เอาจริงหอม หอมเชื่อว่าไอ้วิธีการทำไสยศาสตร์อ่ะมันมีมานานและมันมีมาจริงแต่หอมไม่เชื่อว่าทำอะไรได้เพราะมีความรู้สึกว่าถ้าทำอะไรได้ ฉะนั้นเราทำให้คนที่เราเกลียดไหมอ่ะ หรือว่า ตอนนี้มีข่าวอะไรที่มันเป็นประเด็นกูเกลียดมึงกูทำของใส่ได้ไหมอ่ะอะไรเงี้ยหอมรู้สึกว่าไม่น่าจะมีอิทธิฤทธิ์อะไรขนาดนั้นอันนี้เป็นความเชื่อส่วนตัวแต่ถามว่ากลัวไหมกลัวมากเพราะเป็นคนกลัวผีอยู่แล้ว ก็จะมีฝั่งอาจารย์ทางเชียงใหม่แล้วก็มีอาจารย์เราเราก็ถามอาจารย์เราว่าไอ้สิ่งเหล่านี้มันคืออะไรถ้ามันเป็นเรื่องของมนต์ดำจริงๆทางตำราเงี้ยเขาจะว่าเป็นผมของผีตายโหง แล้วก็เทียนที่หักอย่างเงี้ยก็จะเป็นหักเพื่อให้เป็นรูปทรงอวัยวะเพศหญิงเพราะว่ามันไม่ควรเข้าไปอยู่ในนี้ สถานที่แบบนี้ต้องเป็นอวัยวะเพศชาย เออก็คือเอาเราไปตั้งได้เลย <laughs> เราเป็นสัญลักษณ์สิ่งนั้น แต่ว่าเออไม่มีผลกับคนที่เที่ยวแต่จะทำให้กับยอดธุรกิจตกทีเนี้ยพอพูดว่ายอดธุรกิจตกอ่ะไอ้มันดันตกจริงๆอ่า งั้นก็ทำบุญทำอะไรไปตามที่เขาบอก แต่ ยอดก็ยังไม่ได้ขึ้นฉะนั้นมันพูดในเชิงวิทยาศาสตร์สำหรับหอมคือเป็นเรื่องเศรษฐกิจที่เชียงใหม่ เออ
แล้วก็มีกระแสข่าว
สร้างคอนเทนต์ไม่มีกระแสข่าวนี้ค่ะไม่มีค่ะถ้าเห็นที่ไหนแปลว่าตาเราไม่ดีค่ะ ถ้า เจอจริงแล้วมีคนมากล่าวหานั้นขอให้ตลับนั้นไปอยู่กับคนคนนั้นด้วยเถิดสาธุ
อันนี้
ก็แช่งมาแช่งกลับ
จริงๆเราปรึกษาหมอดูเราว่ายังไง
เราปรึกษาจริงๆอาจารย์บอกว่าไม่ให้ผูกใจอาฆาตเพราะว่าถ้าสิ่งนั้นนะนะถ้ามันเป็นตามความเชื่อว่าเป็นเป็นผมผีตายโหงจริงๆอ่ะมันก็จะมีวิญญาณของผีตายโหงใช่ไหมเขาไม่ได้รู้เรื่อง เขาไม่ได้รู้เรื่องและเขาไม่ได้มี มีความอาฆาตกับเราเขาแค่ทำตามอะไรบางอย่างก็คือถ้าในฝั่งอาจารย์เราก็คือให้อโหสิกรรมแล้วทำบุญให้เขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆพอมันเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมาเรามีเราจะต้องมีการนิมนต์เจ้าพ่อเจ้าแม่ไปเสริมทัพที่เชียงใหม่ไหม
ทำบุญค่ะหอมเชื่อว่าแค่ทำบุญทำสังฆทานทำบุญให้เขาแค่นี้พอแล้วหอมไม่เชื่อว่ามีอะไรที่สามารถ จะอยู่เหนือชีวิตที่เราลิขิตเองได้อะค่ะต่อให้ยอดตกก็เป็นเรื่องเศรษฐกิจของเชียงใหม่ เออแต่ตอนนี้ยอดกำลังจะขึ้นแล้วเพราะมันได้กระแสแล้วไฮซิเชียงใหม่และบาร์โฮสหลายๆร้านไม่ต้องเป็นศัตรูกันนะคะขอให้เราทำมาค้าขึ้นด้วยกันเอาเชียงใหม่จงเจริญสาธุเออ
สาธุ
พิมพ์รับพรเก้าเก้ามา
อ่า
ไอ้เราเคยมีแบบมีศัตรูศัตรูหรือมี คู่แข่งมาที่นู่นอะไรอย่างเงี้ย
ศัตรูโดยส่วนตัวไม่มีอยู่แล้วค่ะก็ถ้าอย่างเงี้ยมันก็เป็นศัตรูทางธุรกิจแหละเอาไม่ใช่ศัตรูทางธุรกิจเป็นคู่แข่งทางธุรกิจเราไม่จำเป็นต้องเป็นศัตรูกันก็อาจจะเป็นความเชื่อของทางภาคเหนือเนาะจริงๆอ่ะทุกๆธุรกิจอ่ะเรามีคู่แข่งทางธุรกิจอยู่แล้วค่ะ แล้วหอมก็เจอเรื่องอะไรแบบนี้มาตลอดตั้งแต่ทำอาหารเสริมทำครีมทำอะไรเงี้ยมันมีมาโดยตลอดอยู่แล้วเพียงแต่เป็นมิติใหม่ในเรื่องของพอเราไปย้ายอยู่ภาคเหนือแล้วมันมีเรื่องของการทำของไสยศาสตร์ขึ้นมาก็ถือว่าเป็นมิติใหม่กับเรา
อย่างนี้ในในส่วนของกรุงเทพเราต้องมีการระวังตรงนี้ยังไง
ค่ะ
ต้องต้องมีการยกโซฟาขึ้นทุกอันไหมคะ
บ้าง
กรุงเทพหอมคิดว่าไม่น่าจะมีจะมีเรื่องคุณไสยหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะเดี๋ยวเราให้เด็กในร้านเราแก้ผ้าทั่วร้าน
ยกทุกวัน เพราะของเราดีอยู่แล้ว
ของเราดีของดีแค่ไหนเจอของดีกว่า
หลังจาก เช็คของ
เช็คของ
เออหอมคิดว่าจากการที่หอมทำให้มันเป็นข่าวเนี่ยเพื่อเป็นการบอก เอ่อคนที่ทำสิ่งเหล่านี้นะคะว่าอ่าวันนี้สิ่งที่ทำอยู่อ่ะเรารู้และถ้ารู้สึกว่าถ้าคุณมีความเชื่อว่าสิ่งเนี้ยคุณทำใส่ใครแล้วมันไม่ดีอ่ะระวังสิ่งไม่ดีมันจะย้อนกลับเข้าตัวหอมเชื่อว่าธุรกิจอ่ะเราร่วมมือไปด้วยกันได้ทำเชียงใหม่ให้มันน่าเที่ยวก่อนดีกว่าค่ะ
หลังจากวันนั้นที่คุณซีกับคุณรัศมีแขกเขาไปที่เขาเขาไม่ติดใจมาอยากไปรับเพิ่มอะไรเงี้ยรับงานเพิ่ม
ค่ะ คุณซีน้องซีโร่
น้องซีโร่
น้องซีโร่ก็ตกใจเหมือนกันกับเอ่อยอดดื่มใดๆนะคะอ่ะแก้ข่าวนิดนึงเรื่องการทำคอนเทนต์ของน้องน้องน้องซีโร่
ร้อยห้าสิบ
ซีไปทำ YouTube ของเขาอยู่แล้วแต่ part ของหอมคือซีมาแล้วอ่ะไปให้สุดในชีวิตซีจะมีโอกาสได้ยืนบาร์โฮสไหมในชีวิตมันคงไม่มีอยู่แล้วไหนๆมาแล้วอ่ะลองยืนจริงสักครั้งลูกค้าไม่รู้แล้วให้ประมูลจริงนั่งจริงก่อนที่เอ่อน้องซีโร่จะลงมายืนบนเวทีอ่ะเรามีการซักซ้อมแล้วว่าในบาร์โฮสเขาเล่นเกมอะไรบ้างสิ่งที่คุณจะเจอสิ่งที่คุณจะต้อง entertain แขกมีอะไรบ้างเราให้เขาซ้อมตั้งแต่ข้างบน แล้วปรากฏว่าเอ่อพอลงมานั่นเป็นการประมูลจริงๆจากลูกค้าจริงๆเพราะเราตอนแรกเราคิดว่าเดี๋ยวมันก็คงจบที่เอมมี่ใครจะไปสู้
ยี่สิบดื่มแบบเนี้ยนะ
เอมมี่ยี่สิบดื่มคิดอย่างนั้นคุณตีคิดว่าไงวันนั้นคุณอยู่ในเหตุการณ์
เอาไม่ไม่
เออ
เอาเหรอ
เดินผ่านไปในวันนั้นในเหตุการณ์
จำหน้าได้ด้วยเหรอกันมืดนะ
<laughs> เออ
แต่วันแต่วันนั้นพี่น้องซีโร่เขาทำได้ดีนะคะ
เออ เป็นไงบ้างครับ
จีโร่ทำได้ดี
ร้อย
เออ
ประทับใจมากโดยปกติเวลาการประมูลดื่มมันเหมือนประมูลรถเนาะมันจะบิดขึ้นทีสามดื่มห้าดื่มสิบดื่มน้องซีโร่มาเริ่มห้าสิบแล้วยี่สิบทำไมมันกระโดดไกลจังวะสามสิบสักพักไปหนึ่งร้อยดื่มเราตกใจมากเอาวะร้อยดื่มนี่จบแล้วล่ะไม่น่ามีแล้วอีกโต๊ะหนึ่งบอกร้อยห้าสิบไม่ได้ขึ้นเป็นทีละสิบยี่สิบด้วยนะเป็นร้อยห้าสิบเราก็รู้สึกว่าโหบางทีเนี่ยของมันอยู่บนฟ้ามันมันไม่เคยเอื้อมลงมาถ้าวันนี้มันอยู่ตรงหน้ามันก็ต้องทำวิถีทางเพื่อให้อยู่ใกล้ชิดเราให้ได้มากที่สุด
เออ
เรียกว่าเป็นสถิติสูงสุดเลยใช่ไหมคะพี่หอม
หอมไม่แน่ใจว่าร้านเนี้ยสถิติสูงสุดเขาอะไรยังไงนะคะเพราะว่าหอมเพิ่งเข้ามาถือหุ้นแต่ว่าวันนั้นนะถือว่าพีคมากแล้วก็ยอดเอ่อยอดที่ที่จบมาเราก็รู้สึกว่าโอเคอย่างน้อยซีซีวัดมามันก็ไม่เสียหน้าเนาะ
ก็คือเปิดมาได้ดีแต่มันมีอีกคนหนึ่ง
เปิด ค่ะ
บอยพิษณุ
อ่ายก
บอกว่าถ้าหอมเอากูไปกูสองร้อยดื่มการันตี
เออ
ไม่เอาค่ะ
เขายกเขายกมือไหว้เขายกมือไหว้สื่อนะ
แป๊บนึง แป๊บนึงเราต้องคิดนิดนึงเขาเสนอตัวขนาดนี้อะ
ไม่ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ทำไมอะ
เปื้อนร้าน
เอา
อาจจะมีคนที่เขาชอบแบบพี่บอยไง
แต่หอมไม่ชอบไม่เอาไม่อยากให้ยืน
แป๊บนึงเราจะใช้มาตรฐานผู้บริหารตัดสินแขกทุกคนไม่ได้นะ
ใครจะไปเลือกมัน
เฮ้ย
เขาการันตีสองร้อยดื่ม
เออ เอาอย่างนี้บอยพิษณุอาจจะต้องต่อคิวเพราะว่าคิวรายชื่อ
อ๋อวันนั้นที่
อ่า
ที่จะมาเป็น celeb day ของเราให้ตัวพ่อเขาเดินก่อน
ตามเดอะสตาร์
ตั้มเดอะสตาร์ยืนจับมือคู่กับบอยพิษณุรอคิวไปก่อน
ยืนบนเวทีหรือหน้าร้าน
ใครก่อน ใครคิวตอนนี้คิวล่าสุดคือใคร
ขออนุญาตไม่บอกแต่ว่าเอาเป็นว่าเดี๋ยวเปิดตัวมาได้ฮือฮา
อ่ะแล้วทำไมตั้มกับบอยพิษณุไม่ดีตรงไหนทำไมผู้บริหาร
ต่อคิวต่อคิวก็คือ
คิวยาวไหมคะพี่หอมคิวยาวไหม
คิวตอนนี้คิวยาวอยู่เออแต่ว่าเอาตัวดีๆเขามีอยู่มีพร้อมยืน
ไม่ดีตรงไหนสองคนเนี้ย
ทุกตรง ตรงไหนคือจุดดีก่อน
แต่ถ้าเขาการันตีว่าสองร้อยดื่มมากกว่าสี่สิบวัตน่ะ
เอาให้ได้ยี่สิบดื่มก่อน ยืนเปลืองน้ำเปลืองแอร์ที่ร้านเออ บูลลี่เหรอ
เออ
เอาเดี๋ยวดูตัวพ่อตัวแม่เขายืนก่อน
อ่ะไม่งั้นถ้าเราด้วยความที่ปัญหาเราจะแนะนำตั้มกับบอยยังไงถ้าจะต้องไปยืนตรงนั้นต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง
ให้ซ้อมรับรถก่อน
รับ
รับรถคนหนึ่งรับรถคนหนึ่งสับเยี่ยวก่อน
โอ
ดูบรรยากาศดูบรรยากาศก่อน
้
อ่ะ
เรียกว่าเรียนรู้ทุก
ให้เรียนรู้ว่าเออโอเคการที่เราจะไต่เต้าขึ้นมาอยู่จุดเนี้ย
อ่ะ
หนูไหวไหมลูก
อ่ะ
อ่ะเดินขึ้นเวทีอะขาหนูสั่นก๊อบก๊อบแก๊บแก๊บแล้วหรือยังลูก
แป๊บนึงรายการคนค้นคนเหรอ
ชอบแทนตัวเองว่าลุงลุงจะขึ้นเวทีแล้วนะร้องเพลงเนี่ยขัดใจมาก
อ่า
เอ อชอบทำตัวแก่อะ
งั้นลุงก็รอไปก่อนเนาะ
เออ ใช
อ่ะสุดท้ายฝากบาร์โค้ดของเราค่ะ
่ ก็ฝากคาริคาริโชคชัยสี่นะคะแล้วก็เออถ้าใครอยากจะเห็นหน้าตาเด็กเดี๋ยววันที่สิบหกเราจะพาน้องๆจากพัทยา ออกแฉ
น่าพี่อ่าน
แล้วก็เรียนเชิญสื่อ ที่ไม่ใช่ผู้หญิง ทำไมอ่ะ
ปิดกั้นปิดกั้นผู้หญิงเหรอ
แป๊บนึงค่ะแป๊บนึงค่ะเขาต้องออกไปตรงนี้มาอยู่น้องตัวกันทุกคนเลย
หล่อนจะไปทำไมกันเออเดี๋ยวหล่อนก็ทำเป็นอุ๊ยเขาจะมาแตะตัวหรือเปล่า สู้ไหมสู้ไหม
ที่เดิม อ่ะฝากต่อ
ก็เรียนเชิญคาริคาริโชคชัยสี่นะคะแล้วก็หก เจ็ด แปดกันยายนนี้เราจะ grand opening ที่พัทยาอาจจะขอพูดถึงคนในพื้นที่พัทยานิดนึงนะคะว่า เอ่อหอมเป็นคนที่ชอบพัทยาแล้วก็เมืองพัทยามาชอบไปท่องเที่ยวหอมอยากมีเพื่อนที่พัทยานะ การที่หอมไปพัทยาครั้งนี้หอมอยากให้พัทยาเป็นเมืองท่องเที่ยว อยากให้เศรษฐกิจหรือธุรกิจที่นั่นน่ะกลับมาเฟื่องฟูอีกครั้งหนึ่งรบกวนฝากเนื้อฝากตัวอย่ามองหอมเป็นคู่แข่งนะคะขอบคุณค่ะ
สิบนาทีพอดี